สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนี่เด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายอ่า Chanapha Channel อีกคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกคือเก่าจ้า เซ็นจะเซ็น มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอัน หมี่กรอบนะจ๊ะเนาะหมี่กรอบทรงเครื่องพี่น้อง มื้อนี้บ่แม่นเมนูอาหารจ้ะเป็นเมนูกินเล่นเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ยายก็สิเอาหมี่ ไว้ๆนะจ๊ะ เอาออกมา สีกพี่น้อง ก่อนสิเอาไปทอดนะจ๊ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่เนาะเออ มายี่ออกก่อนพี่น้อง ยายสิใส่ประมาณจัก ก้อน บ่หลายดอกพี่น้องเฮ็ดแบบ เฮ็ดกินเจ้าของ เนี่ยจ้ะยายก็สิเอาประมาณ ก้อนหนึ่งก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ว่าไปแล้วนะเอามายุ่ยออกก่อนพี่น้องเวลาทอดอ่ะ มันสิได้ทอดง่ายมันสิทุกเทื่ออ่าทั่วถึงเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ยายก็สิตีออก จังเสียจ้ะ น้ำมันปาล์มเลยจ้ะน้ำมันนั่นต้องใส่หลายๆนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเวลาทอดมันจะได้แบบ ฟูมันต้องใช้น้ำมันนะพี่น้อง
ไฟนี่ต้องร้อนแรงสุดเด้อจ้ะพี่น้องมันจั่งสิฟูจ้ะ คันว่าไฟบ่ร้อนมันก็บ่ฟูแล้วก็สิอมน้ำมันเด้อจ้ะ เราต้องเปิดไฟให้แรงไปเลยจ้ะ มันจั่งบ่อมน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งยายทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า
ส่วนน้ำซอสเนาะจ้ะพี่น้องก็บ่ได้มีหยังเนาะจ้ะเนาะเนี่ย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวพี่น้องยายใส่สามก้อนแล้วก็น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำอ่ามะขามเปียก น้ำอัน ซอสซอสพริกแล้วก็ซอสอ่ามะเขือเทศแล้วก็น้ำบักนาว แล้วก็ หอมหัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปเฮ็ด น้ำซอสพร้อมๆกันเลยจ้า ก็เอากระเทียมโอ๊ยหัวหอม ลงมาผัดเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ น้ำมะขามเปียกลงเลยจ้ะ ใส่มะเขือเทศ จ้า ใส่น้ำตาลปี๊บ
เนี่ยจ้ะพี่น้องเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูกินเล่นจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หมี่กรอบทรงเครื่อง เม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักกะบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะผู้ใดมักกะใส่ผู้ใดบ่มักกะบ่ใส่อันนี้กะ บ่ได้ว่ากันเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ความชอบความมักของคนเนาะจ้ะเนาะอืมกะสิได้ออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคจ้ะเนาะจ้ะผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะพี่น้องจ้าก็เอาแบบชนิดแบบสองแบบ เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีเด้อพี่น้อง เนี่ยจ้ะ น่ากินมากๆเลย หมี่กรอบกรอบสมชื่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มจับโตแข็งแล้วจ้ะ เพราะว่า ถ้าเฮาสิแพ็คใส่กล่องใส่ถุงจริงๆนะเฮาต้องแพ็คตอนช่วงที่ว่ามันยังบ่ทันได้เย็นเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเย็นแล้วมันก็จะ จับโตแข็งเนาะเพราะว่าน้ำเชื่อมน้ำ ปรุงของเฮามันก็มีแต่น้ำตาลอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง กรอบมากเลย โอเคเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า